เจ็ดเคล็ดลับพิชิตทุกเนิน คุณกำลังมีปัญหาในการปั่นจักรยานขึ้นเขาอยู่ใช่ไหม ปั่นจักรยานไปเจอเนินทีไร อยากจะเลี้ยวกลับทุกที หรือบางทีฝืนปั่นขึ้นไป แต่ก็ไปไม่ถึงยอด ต้องลงเข็นก่อนทุกที ทั้งเจ็บใจทั้งอาย จนอยากจะเลิกปั่นจักรยาน การที่คุณมีปัญหาในการปั่นขึ้นเขา มีผลเสียมากมาย เช่นถ้าคุณไปแข่ง คุณก็อาจจะหลุดกลุ่ม ตามเขาไม่ทัน โอกาสจะลุ้นโพเดียมก็หายวับไปทันที หรือถ้าแค่ไปปั่นกลุ่มกับเพื่อน ก็ทำให้คุณเสียความมั่นใจ เกรงใจกลุ่มที่ต้องรอคุณ คลิปนี้ผมจะนำเสนอ เจ็ด เคล็ดลับที่จะช่วยพัฒนาการปั่นจักรยานขึ้นเขาของคุณ ต่อไปคุณจะได้ไม่หลุดกลุ่ม ไม่ต้องลงเข็น เผลอๆอาจจะขึ้นถึงยอดเขาได้เป็นคนแรกด้วยครับ สำหรับการปั่นในคลิปนี้ ผมปั่นไปที่เขาตายาย ทางไปน้ำตกป่าละอู อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยตัดช่วง segment ใน Strava ที่ชื่อว่า Spirit House ป่าละอู ระยะทาง สองจุดสี่ห้า กิโลเมตร ระยะปีน หนึ่งร้อยเก้า เมตร ความชันเฉลี่ย สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยความชันสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อนถึงยอดเนิน ระหว่างดูผมปั่นขึ้นเนินนี้ เรามาดูเคล็ดลับพิชิตทุกเนินกันครับ เคล็ดลับที่หนึ่ง เตรียมตัวฝึกซ้อมปั่นจักรยานอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้คุณมีทั้งหัวใจและกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรง และถ้ามีการบริหารหน้าท้องด้วย จะยิ่งช่วยให้การปั่นจักรยานขึ้นเขาของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุด เตรียมร่างกายให้พร้อมครับ เคล็ดลับที่สอง รู้ limit ของตัวเอง ผลจากการฝึกซ้อมปั่นจักรยานอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้คุณรู้ขีดจำกัดของตัวเอง ซึ่งหลักๆมีอยู่ สาม วิธีคือ หนึ่ง ใช้ความรู้สึกในการปั่นจักรยานขึ้นเขา คุณจะต้องปั่นอยู่ที่ความเหนื่อยระดับ แปดถึงเก้า เต็ม สิบ คะแนนครับ สอง ใช้อัตราการเต้นของหัวใจ ถ้าคุณรู้ค่า แอล ที เอช อาร์ ซึ่งเป็นอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดที่ร่างกายยังสามารถเคลียร์กรดแลคติกได้ทัน คุณก็ปั่นอยู่แถวแถว แอล ที เอช อาร์ นี่แหละครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องการหาค่า แอล ที เอช อาร์ คอมเมนต์ไว้แล้วผมจะทำคลิปอธิบายให้ครับ สาม ใช้ค่ากำลัง โดยใช้ค่าวัตต์จาก power meter ซึ่งการปั่นขึ้นเนิน คุณควรปั่นอยู่ที่ประมาณค่า เอฟ ที พี ของคุณครับ เคล็ดลับที่ สาม พอคุณรู้ limit ของตัวเองแล้ว คราวนี้พอเริ่มขึ้นเนิน คุณก็ปั่นแช่อยู่แถวแถว limit ของคุณ ไม่ต้องรีบกดเร่งตั้งแต่แรก เพราะมันจะทำให้คุณหมดแรงก่อนที่จะถึงยอดเนิน ซึ่งนี่คือการปั่นที่มือใหม่ส่วนใหญ่มักจะพลาดกัน และการที่คุณกดเกินกำลังไปนานๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือตะคริว เพราะฉะนั้นไม่ต้องเร่งแล้วค่อยไประเบิดพลังที่เหลือ ตอนที่เห็นยอดเนินอยู่รำไร หรือระยะเศษหนึ่งส่วนสามของความยาวเนิน ถ้าคุณรู้มาก่อนว่าระยะทางเท่าไหร่ครับ เคล็ดลับที่สี่ ปั่นที่รอบขาสูงสุดเท่าที่คุณจะทำได้ เพื่อเป็นการแบ่งงานหนักให้เป็นชิ้นเล็กๆ แต่คุณทำเร็วๆ ก็จะทำให้คุณสามารถปั่นไปได้เรื่อยๆ โดยที่กล้ามเนื้อขายังไม่ล้าจนเกินไปเสียก่อน เคล็ดลับที่ห้า การใช้เกียร์ คุณอาจจะสงสัยว่าจะใช้เกียร์ไหนดี หลักๆก็คือปรับเกียร์ไปตามสภาพเส้นทาง ไม่มีกฎตายตัว ขอแค่ให้เข้าตามข้อสามและข้อสี่ คือปั่นแถวๆ limit ได้ โดยที่ยังได้รอบขาสูงสุดเท่าที่คุณจะปั่นได้ครับ เคล็ดลับที่หก พยายามนั่งปั่นให้มากที่สุด ไม่ยืนโยกโดยไม่จำเป็น เพราะการยืนโยกนั้นคุณจะต้องใช้พลังงานมาก ซึ่งอาจจะทำให้คุณหมดแรงได้ เก็บเอาไว้ยืนโยกช่วงปลายเนินครับ เคล็ดลับที่เจ็ด คราวนี้มาดูเรื่องอุปกรณ์ เริ่มจากจานหน้า สำหรับมือใหม่ทั่วไป จานหน้า ห้าสิบ สามสี่ จะช่วยให้ปั่นสบาย และเฟืองหลังเฟืองใหญ่สุดควรมีจำนวนฟันตั้งแต่ ยี่สิบห้า ขึ้นไป เพราะจะช่วยผ่อนแรงได้เยอะ และตัวรถจักรยานก็จัดหาจักรยานที่น้ำหนักเบาที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถจัดหาตามงบประมาณของคุณครับ โอเค มาดูผลการปั่นขึ้นเขาตายายของผมกันครับ วันนี้ผมใช้จานหน้า ห้าสิบสอง สามสิบหก และเฟืองหลัง สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ปัญหาของผมวันนี้คือ ผมไม่สามารถเข้าเฟืองหลัง ยี่สิบห้า ได้ เพราะตัวตีนผีจะไปสีกับซี่ลวดล้อหลัง ผมเลยใช้ได้แค่เฟือง ยี่สิบสาม ก็ทำให้ผมใช้รอบขาสูงๆลำบาก แต่ก็ปั่นขึ้นได้จนถึงยอดครับ สำหรับระยะทาง สองจุดสี่ห้า กิโลเมตร ผมใช้เวลาปั่น แปด นาที สามสิบเก้า วินาที ความเร็วเฉลี่ย สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หัวใจเฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งต่อนาที ซึ่งก็คือค่า แอล ที เอช อาร์ ของผมพอดี และกำลังเฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ซึ่งก็คือค่า เอฟ ที พี ของผมพอดีอีกเช่นกัน ส่วนรอบขาเฉลี่ยคือ แปดสิบสอง รอบต่อนาทีครับ เห็นไหมครับ ผมปั่นตามสูตรที่บอกเลย ก็สามารถขึ้นเนินได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเนินไหนๆก็ขึ้นได้ ซึ่งคุณเองก็สามารถเอาไปใช้ได้เช่นเดียวกัน การปั่นจักรยานขึ้นเนินแบบนี้ ถ้าคุณลองดูเวลานักปั่นระดับโปรปั่นขึ้นเขาในการแข่งขัน ก็ใช้สูตรนี้เช่นเดียวกัน หลักการก็คือปั่นที่ลิมิตรอบขาสูง แล้วค่อยไประเบิดตอนช่วงสำคัญครับ ขอบคุณที่รับชม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าคุณถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามได้อย่างทันที ขอพลังแห่งจักรยานจงสถิตแก่ท่าน สวัสดีครับ